เฮ้ยไอเชี่ยกูแบงทะลุควันไอ้สัส อุ้ยเชี่ยแฟดผิด
ไป
ไม่เก็บบอมไปนะ หลังเสาหลังเสาคิวสวย เนี่ยมันเดพิกเซลเหรอเราช็อตเยอะ
โอ้ย
ออฟตาย
เยอะ
เชี่ยกูก็เสียวเหมือนกันแม่งเป็นออฟนี้อ่ะเจอตรงนี้
ทะลุควันมาแล้ว เนี่ยเปิดควันแล้วพีคยิงเชื่อกู
จัดไป ถึงเวลาฮีโร่
เออแล้วบอกแล้วมันมีเกที่จะแพ้แค่แม่งยึดเอเคด้วยพี่
วางแล้ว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 
Thank you ไป
กูอะสไนเป็ดโนหนึ่งมึงคอยดูกู
เห็นนายกูยึด
ไอ้เคียดรอปดิ
อยู่ตรงกลางเลย เออเห็นปะ
เออว่ะมีปืนละมา รู้เยอะ
รีบๆไป
เกือบเลย
Rush B Rush B
ลาชเหรอจัดไป
บีมัน
W เมาส์1 MP7
โอ้เนี่ยสองลูกกลับไม่ได้
เล่นกลางให้เล่นกลางเดี๋ยวเล่นกลางให้เล่นกลางให้
ไอคิวมันปิดไมค์อยู่
เก็บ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 
ผมเปิดมาเกือบ100 กล่องไม่เคยได้มีด
ใครรถ
มี
เลย
แบบไหน <laughs>
เอาปกติ
เฮ้ยไม่ปกติโต๊ะแตกเลยนะ
<laughs> เคยทุบพังมาแล้วอันนึงอันที่มันเป็นไม้อัดอะที่มันเป็นโต๊ะโรงอาหารสีขาวอะ
อุ้ยเอาอ่ะอุ้ยอ่ะคิวให้ผมอ่ะบอมดับเลย
สวย
เดี๋ยว
สั่นไม่ไหว
ตลกปั่นโดดหู
สารมันไม่ไหว
เนี่ยมัน
อีกหนึ่งหัวคิว เนี่ยออฟเล็กอยู่
ออปเปอร์ โอ้ย
ภาษาอะไรก่อน
<laughs>